คุณเห็นสองคนนี้ไหมครับ
ไม่ไม่เห็น
ไม่เห็นพอง
เอา
ด้านด้านซ้าย
เอาคุยเลย
อ้าวด้านซ้ายผม ไอเฮียเจ้า ด้านขวา ไอเฮีย
สวัสดีครับ
ไอเฮียเป้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ข้างล่างไอ้สถุนหมา
ใช่ข้างล่างไอสะทุนมา
ไอ้เควิน
เย้ ไปกันเลย เย้ โอเค ไปครับทุกคน
เออ ยังไงเราก็เออเปลี่ยนแมปมาแล้วอะนึก
เปลี่ยนแมปมาแล้วอ่ะทุสาจะไปดวงจันทร์อ่ะ
มึง
บั๊กเฉย
ไอ้เหี้ยกูกูเองจัดการไอ้นี่ก่อน
แมปนี้ใครบั๊กเปล่า
ขึ้นด้านบนเหมือนเดิม
เออจัดการบ้านเลยจัดการบ้านเลย
ไม่รู้ไม่รู้
เออ เออ ต้องถามอย่างหนึ่งเจ้า
แบบ
ต้องทิ้งลิงก์ใต้ map ไว้เปล่าวะ ต้องทิ้งลิงก์ map ไว้เปล่าวะ
บอกจริงไหมล่ะ
ใช่ครับ
ทิ้งไว้ใช่ไหม
ทิ้งครับต้องทิ้งครับ
ต้องทิ้งไว้ เออ
แล้วจะคัดลอกลิงก์ไงอ่ะ
คัดลอกลิงก์เดี๋ยวทำให้เองทำเป็นอยู่ ตอนนี้แล้วก็ทำอะไรไปก่อน
อืม
แล้วรู้ไหมไอ้ตรงที่เราคุยกันเนี่ย กูจะไม่ตัดออกด้วย
มึงก็เรื่องของมึง
แล้วตามใจคนตัดเลย
กูไม่ได้ตัดคลิปสักหน่อย
โชย
โอ้เริ่มหนาวแล้วโอ้ยโอ้ย
เราคุยอะไรเรื่อยเปื่อยเลยเว้ย เราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่
โอ้ยหนาวแล้วผมนึกผมแข็งแล้วครับผมแข็งแล้วครับคนผมแข็งแล้ว
ฮะ อะไรนะครับ
ใหญ่ๆแล้ว
หนาวครับเริ่มเริ่มเริ่มแข็งแล้วครับเริ่มแข็งแล้วอืมหนาว กลับเข้าบ้านก่อนนะครับ
ครับสุดหล่อ ไม่น่าเลย
เสียภาพลักษณ์ไปหมดคนดีๆที่กูเคยเห็นตอนเปิดเทอม
คนดีๆเคยเห็นตอนเปิดเทอม มองเป็นคนดีด้วยเหรอ
คนดีเลย
ชีวิตพ่อ
เรา ช่วงแต่กำเนิดเว้ย
ทำบ้านกันถึงไหนแล้วครับ
อ๋อ
อุ้ยสิบสี่สี่เออเออสี่สิบวิ
มีที่นอน
เข้าบ้านละ เข้าบ้านละ ไหนดูสิบ้าน ชวบ
บ้านแสนสุข
อู้เนื้อกวางแปดชิ้น
เละมากครับบอกเลย
เนื้อกวางแปดชิ้นนี่พอไหม
ขอ
เอาเฮ้ย ทางขึ้นนะพี่ พี่ พี่ชาย ทางขึ้นนะพี่ พี่ เฮ้ย เฮ้ย หายไปไหนอะ
อยู่นี่ไง ตอนกลางคืนเขาออกไว้เผื่อมันปีนขึ้นมา
โอ้เป็นไงล่ะ บรรยากาศธรรมชาติ
โอ้ยทำไมเงียบจังเลยครับเราจะปล่อยให้เงียบตลอดเวลาไม่ได้นะ
อันอันนี้เงียบเหรอเนี่ย
เอาเงียบกูกระพริบอีก
เงียบก็ผีดีเฮ้ยไม่ใช่
ไอ้แค่คนอัดคลิปแม่งต้องบ่นอยู่คนเดียวพวกกูกูก็นั่งอยู่เฉยเออกูก็นั่งดูเออเออเจ๋งเจ๋ง
เออ
เจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋ว
อ่ะผมตอนนี้ผมกินเบอร์รี่แล้วผมกินเบอร์รี่อยู่ผมอร่อยมากหวานเจี๊ยบ
แล้ว
เจ๋งแจ๋ว
อย่างนี้เหรอ
เจ๋งแจ๋ว
คือแบบไอ้เหี้ยเบอร์รี่อร่อยเอายำยำยำ คือมึงอยากจะเป็นอย่างนี้เหรอมึงอยากจะทำอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้
ก็ได้นะไม่มีปัญหา
เนี่ยเหมือนกูแหละ
คุณวางแปลงผักไว้เนี่ยคุณหล่นเลย
ไอ้ควายโดนกูเหี้ยโคตรโง่อะโดนกู
ด่ากัน
โง่โดนกูว่ามึงอะ เขเนี่ยมึงลองเดินไปตรงนี้ดูดิ
ไหนวะ
เนี่ยตรงนี้ เขาที่โน่นอะ
เอาเฮ้ย กูเกี่ยวอะไรเนี่ย
โดนกูโดน
โคตรโง่ไอ้เหี้ย ทำไมหน้าจอกูมันสั่นๆวะ
อืม
เอ๊ะมันเป็นแบบกูปะเวลาแบบอยู่เฉยๆปืนแม่งอยู่ดีๆก็แบบสายไปสายมาจนปลิวออกนอกมือตัวเอง
จนเปรี้ยวนอกมือตัวเอง เป้เขาปิดไมค์อยู่
เขามาเบิ้ลอะไรหน้าบ้าน
เฮ้ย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 ใครใคร
ตัวอะไร
มึงเหรอ
ขาวๆงั้นอะ
แตก
ขาวๆอะไรไม่รู้อะ
พอดีมีธุระนิดหน่อย
ผมเบาเสียงเกมก่อนครับ
ปฏิยูสิหนู
เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงพวกคุณ
โป้ง
ไม่ต้องเปิดเสียงกูดังมากก็ได้
กะหรี่ปี
โอ้โหอันนี้มันปิดเลย
กะหรี่ปีกะหรี่ปีผมขอผมขอ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราไม่พูดคำนั้นกัน
ไอ้เหี้ย
ที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้น ที่นี่ YouTube มันเหลือง
ไม่ทันแล้ว มึงบอกเป็นตัวของตัวเองกูไม่ผิด
เออไม่ผิดแหละ แต่ที่นี่ YouTube มันมันมันเหลืองได้
ตัดออกทีหลังครับ
กู
ไม่ต้องห่วง
ช่างมันเถอะ
เคยบอกเคยถาม
ไม่ติดหรอก ไม่ติดหรอก
มึงฟังกูไหม ติดตามพวกเราแม่งยังไม่ถึงหมื่นไม่ถึงพันเลยเว้ยไอ้เหี้ยไม่ถึงร้อยด้วย
มันเหลืองได้เคยอยู่
เราไม่ได้ติดตาดูไม่ออกครับ
ถึงแม้แม่งเหลืองแต่มันก็ไม่ได้เปิดไอ้นี่เปล่าวะมันมันมันยังไม่มีการอะเหลืองไปมันก็ทำอะไรไม่ได้นะเว้ย
ใช่ ก็ถูกต้องไม่มีอะไร แม่งคืนแรกโคตรน่าเบื่อเลยวะ
เหลือง
น่าจะได้ตัดคืนแรกกันเนี่ย
เหลืองมันแค่ปิดนี่เฉย เฮ้ยคืนแรกไม่ต้องตัดหรอกอย่างเงี้ยแหละคลาสสิกดี
ขี้เกียจตัดมากกว่า
มึงก็เล่นแล้วก็ มึงก็ตัดไปช่วงไฮไลท์ก็พอมั้ง
นั่นแหละที่หมายถึง
เนี่ยผมดูมาที่หน้าคุณเนี่ยครับหน้าเกย์เนี่ย
เฮ้ย เช้าแล้ว
อืม
ต่อเลยครับ
โอ้อีนะ
เดี๋ยวผมจะลองปิดไมค์ดูนะ ตังมันจะเป็นที่ไอไม่เท่าเซเลบ
เวนดิโก
เวนติโก้มาเนี่ย สัตว์ประหลาดที่ไหนไม่รู้
เธอโดนตัวนั้นละเท่าไหร่วะ
มันจะมาเล่นตูดมึงแน่
ยี่สิบเก้าไอ้เหี้ยกูเหี้ย
นิโก้มาแน่นิโก้มาแน่
ยี่สิบเก้านิโก้แม่มึงอะไอ้เหี้ย ที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนั้นเป้เขาไม่พูดคำหยาบเขาไม่เรียกนิโก้เขาเรียกนิกา
ที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้น
เขาเรียกนิกา
เอ้ยเอ้ย
ก็ที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนี้เราทำกันอย่างนี้ไง
ตอบ แต่ละคำพวกที่นี่สุ่มเสียงกันแบบสุ่มสุ่มเสียงมากๆเลยเว้ยแต่ละคำที่เราเล่นกันปกติอะ
มันมันพูดผิดไงกูนึกตอน โดนสไตล์ร้องนะเว้ย สาม sniper ไอ้เหี้ย โดนแจ้งเตือนโดนติดเหลือง นะ
อุ้ยหนาว หนาวหนาว หนาวไปเจอกวางขอกวางก่อน
นะ
หนาวเจอกวางขอกวางก่อน
เสีย เสียเห็นแกแดกไอ้สัตว์
อีกร้อยห้าสิบห้าวิครับ
ไม่ทำอะไรแล้วกินขี้ปีนอนอยู่ข้างบนเคยบอกไปแล้วโอ้ย
กิมขี้ปี้นอน
หนาว
ขอกอดหน่อย
ขึ้นมา ไม่ต้องมากอดกูไม่ชอบ fuck you get out
Get out fuck you
I don't like you I like go I not like man I like go I like women
มึงไล่เฟรมบอย
เอออยู่ไรเฟรมบอย
no I I I no I don't like femboy อันนั้นมันชื่อในเฟซหรือเปล่าวะ มันชื่อเล่นในกลุ่มไม่ใช่เหรอวะ I like femboy กูเขียนไปกูก็คิดอะไรนะเว้ย พอกูพูดถ้าพอกูพูดเท่านั้นแหละไอ้สัตว์ กูเริ่มตระหนักตระหนักแล้วเริ่มตะหนิดตะหงิดใจแล้ว มันต้องเอากูให้ได้มันต้องเล่นกูให้ได้เลย โอเคแบ่งกันคนละคำเนี่ย
แบ่งอะไรกัน
กูไม่มีอะไรแบ่งคนละคำ
<laughs> แบ่งอะไรอะ
ก็ดีพี่ถ้าแบตกูใกล้หมดกูขอออกก่อนนะเว้ย มึงก็ดำเนินรายการต่อไปมึงก็ได้
ได้ได้ ได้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 
เฮ้ยใครไม่ขโมยของกูวะ
ไม่รู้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 
โดนกู
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตี้เอายังไงกู
มันอยู่ที่กู
เตี้ยแม่มึงอ่ะ
อยู่ที่กูเนี่ย
ไอ้ซัมซุงมันมาตั้งนานยังไงกูฮะ
อยู่ที่กู
ไอ้โค้กมึงยังไงกู ไอ้โค้กมึงยังไงกู
<laughs> กูเป๊ปซี่
ไอ้บิ๊กโคล่า
กูเป๊ปซี่
ไอ้บิ๊กโคล่ามึงยังไงกู
กูเป๊ปซี่
ไม่สน
กูเป๊ปซี่
บ้านบ้านกูเรียก บ้านกูเรียกรวมๆว่าโค้ก
กูเป๊ปซี่
ใครอะไรกับสาววิ
ไม่กด
อ่าได้ได้ได้เล่นกันอย่างนี้นะ
ไม่ ไม่กด ไม่กด
โอ้
เศร้าเหลือเกินนี
เพิ่มแอนิเมชันมาลำพูน
่ ไม่เกิดงี้
แต่ความมั่นคงวะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับความมั่นคง
กูไม่รู้กูคุยก่อน
ไม่รู้แต่มึงบอกไปก่อน เกลียดอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้กูพูดไปก่อน ตอนนี้ไอ้สีกำลัง หาอาหารมาแบ่งพวกเรา แล้วว่าไปเขก็เป็นแม่นกเว้ยเราก็อ้าปากรออาหารเรา สำรอกออกมาให้เรา จับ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 
หอ
มึงมึงเคยเห็นมีมมึงเคยเห็นมีมนี้ป่ะมีมีมของอังกฤษที่ว่าตำรวจเขาแบบของสหรัฐมั้ง เขาไปสั่งเอ่อ เอ่อของอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นของสตรีทฟู้ดเอ้ยฟาสต์ฟู้ดอะ
อ่ะ
เอ่อ number ten and number nine and they cook แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็ and เฟรนช์ฟรายแล้วก็ยำยำยำ
What
ตก
อ๋อ
number ten number nine and they cook
กวาน
and เฟรนช์ฟรายยำยำ
เฮลิคอปเตอร์ก็ตกที่เดิมทุกครั้งเลยนี่
เก็บก็เก็บไปเถอะกูกูเก็บ
ตกตรงไหนวะไอ้เหี้ย
เดินตรงไปมึงก็เจอเป้
ก็กูไม่รู้ไงว่ามันอยู่ไหน
อันนี้คืออัดคลิปยาวๆเลยเหรอ
อืมค่อยตัดเอา
ก็จนกว่าจะจบไงครับ
ถามกูสักคำยังกูให้จบ สรุปหนาวตาย มันต้องตัวแข็งตัว
เนื้อมันแตกกันไม่ได้เหรอ
มันแบกได้มึงแค่ถือออกมาให้กูก็ กูรอรับแล้วเนี่ย กูรอรับส่วนบุญอยู่ไอ้เขีย กูกูหนาวกูเจ็บอะไรเนี่ยกูก็อยู่ในแคมป์ไฟเลย
หนาวอะไรกัน
แหม ไม่ได้ซื้อก่อนเข้ามานี่
ตบมือทำไม ใส่
มันเป็นยาอ่อนนะเนี่ย
ใส่ซาวให้ฟรีเหรอ
เหมือน มันบ้าไอ้เหี้ย
มันบ้า
อยู่ดีๆก็อยากกดเลือด
<laughs> มันกำลังจะมืด
สองหนึ่งสอง
เฮ้ยหาไฟมาปักหน่อย
อีกยี่
เออ
ไม่อยากให้มันมืด
สิบห้าวิ
ไม่เดี๋ยวท่องสูตรคูณให้ฟังสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสี่สองสี่แปด
คืออะไรวะ
ไม่รู้พูดไปงั้นแหละ ไอ้เหี้ยนี่ก็เล่นดีจัง
ก็มันมีไว้ให้กดอะ
โอ้ยมืดมืดมืด แล้วกูนอนด้วยไง
โดนเก้าอี้ทับ เข็มอยู่ไหน
รู้จักใจเย็น อืม มึงรู้จักไฟเย็นป่ะ เฮ้ยผมมาได้เข้าได้ไงเนี่ย ปืน
กะหล่ำ
ไม่เอา
ปี
เฮ้ยมึงใส่แจ็คเก็ต มึงตายไปนานแล้วกูยิงไปขนาดเนี้ย
อุ้ยสว่างเพิ่มนิดเดียวโคตรมีประโยชน์เลย
อย่างนั้นก็คุ้มมาวะ
แดกโชว์นี่กูแดกโชว์ยำยำยำ
ยังไงก็คุ้มอ่ะ
ยาอ่อนเฮีย
แน่นอน
เฮียอย่างเยอะ
อ๋อ
บรา
มึงมึงไม่กดซาวมึงมาเล่นกันเองอย่างนี้เลยว่างั้นอะ
บรา ไม่กดบรา
เบอร์
บรา
เออ เอาบัตรไป
อุ้ยอุ้ย สาวอันตรายอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรยังไงมั้ง เล่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ไอ้เหี้ยที่ไหนมันทำอะไรวะ แค้นอะไรวะถามเลยนี่แค้นเหรอ แค้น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 เหรอเหี้ย เอ๊ะ ถามเลยมันเป็นเหี้ยอะไร เฉย เหี้ยนี่ เหี้ยเลย แล้วพ่อ
เอาตกเองนี่สัส
เอาลูกอีก อืม ได้เล่นกูอย่างนี้ ไอ้เหี้ยมันไม่ปิดประตูให้กู เว้ย ปิดเองแหละมึงงอพวกมึงหรอก
ยังชอบเลย เสียงลมอะไร
ให้กูขึ้นเถอะ กูขอละให้กูขึ้นเถอะ
ให้มันขึ้นเถอะเออ
กูไม่อยากให้ขึ้นห้อง
เออ ให้มันขึ้นเถอะ
ไอ้เหี้ย
กูดีแค้นเกินมันขึ้นมาได้ เดี๋ยวมันแก้แค้น
อืมกูเก็บกะหล่ำปีก่อนเออกูได้แล้วกูขึ้นต่อไฟต่อ
อุ้ยกระหล่ำปีเหรอจะหิวหิวตายเหรอ
อุ้ยหน้าขาวหน้าขาวหน้าขาวใต้เข เขขยับมาเขขยับมากู
เผลอกินเนื้อกวางดิบเผลอกินเนื้อกวางดิบ เผลอกินเนื้อกวางดิบอร่อยเลย
เฮ้
ฮะ
มีอะไรอยู่ใต้ตีนมึงอะ มีอะไรอยู่ใต้ตีนมึงอะ
ไม่กลัว
โอ้ลงเมื่อกี้
ใครใครของ
อุ้ยดีนะ
มาดูยำยำ
ใครเนื้อเนาะใครมีของไม่ครบอะไรอย่างงี้
ได้
เฮ้ยเกือบแล้ว เล่นกูกูเล่นกับ เอ๊ะอย่าเก้าอี้โอ้โหหายวะ
มึงจะแงะบ้านหาแม่มึง
เดี๋ยวรู้
เอ้า
จริง
<laughs> กูผิดอะไรอ่ะ จะทำให้มัน เวนดิโก้อ่ะแป๊บนึงกูขอล่าก่อน
ไม่เล่นเหรอ
วันที่สองเออ
ไม่ หัน ไม่เอาทางนี้แปลกๆว่ะ หันมาทางนี้หวั่นใจตลอดเลยเว้ย
อะไรมันเคาะประตูบ้านนักหนาเนี่ย
มันหวั่นใจว่ะหันมาทาง
คิดว่ากลัวเหรอ คิดว่าเจ๋งเหรอ
อืม อืม อืมตายเกิดก็เกิดชั่วไปแล้วป่ะ
ตอนนี้คือเท่าไหร่สองอีกสี่สิบวิชิว
ชิวแม่มึงแบตกูไม่ชิวกับมึงนะ
ๆแบตเหลือเท่าไหร่
สี่
โอ้ no
ที่มีเลขหนึ่งนำหน้า
ชาร์จด้วยเล่นไปด้วย
แมวไอ้เหี้ยแบตเสื่อม
ครั้งเดียวครั้งเดียว
สมองเสื่อมไอ้เหี้ย
สมองมันเสื่อมไปแล้วอ่ะแบตไม่เป็นไรหรอก
อ่าเนี่ยที่นั่ง วี ไอ พี กู
ที่นั่ง วี ไอ พี ตัวอะไรเคาะบ้าน
รถทัวร์ วี ไอ พี มันนั่งยังไงวะ
อุ้ยผีแม่งหลบดิจิตอลใส่กู
เอ้ยโอ้ยเย้
อุ้ย
กูนอน
กูโดนผีกัดล้ม
ว่าจะอยู่ขึ้นสี่นะมึง
มันมาดึงขากู
ปล่อยมันดึงไปดิ
เอา
มันไม่ดีไม่รู้แต่มันไม่งออยู่แต่มึงใช้ชื่อมึงหู ไม่แปลกใจหรอกไอ้ที่ใช้วิชา วังเจ้าที่อะไรอยู่ไม่รู้ เอาเนี่ยเอาแอบไปซุกไว้ข้างบนนี่อ่ะ อย่าทำอะไร
จะทำอะไร
วางอยู่ไหนหรอ ผมปั๊มมั้งไอ้เหี้ย
<laughs> ทำทำ
กระสุนปริศนากระสุนปริศนากระสุนปริศนาตึงตึง
จะทำอะไรนะเป้
ปั๊มปั๊มปั๊มไประดับปั๊มปั๊ม
เฮ้ยเฮ้ยกูยิงใส่ขามันแต่มันโดน
ไอ้เคโหลดกระสุนตกเป็นปืนพกไปเนี่ย
ชวบกูแทะพื้นบ้านก่อนนะเว้ย
โอเคเออกูมีอะไรบอกไอ้ไลท์ไอ้ไลท์เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไอ้คลิปจัดจัดไอ้พวกเนี้ยไอ้จัด tier list อูฟูฟูพวกเนี้ยแหละจะลงทั้งสองช่องแหละที่กูจะทำอะไร กูอยากจะถาม
อยากลงไหนลงได้เลย
ได้ปะ คนตัดก็เล่นอยู่กับพวกเราไอ้ตัวสีฟ้าไอ้โคคาโคล่าแมน
กูเมิบ
เสมอก็เฮียละกูโกคาโกล่าไม่ ซี่เว้ย
อืม เคก็แค่มึงคนเดียวนะไม่ได้ห้อยตัวพวกกู เฮ้ย เค กูไม่ตลก โอ้ยขี่กูเลย
กูตลกว่าโทษที
ขี่ขี่ กูลง กูลง ตายแล้วผี ตามอีกสี่สิบวิสุดท้ายกูไม่เล่นเว้ย
ตลกชิบหาย
ตาย เล่นอะไรไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยเนี่ย กูกูสาแตะแต่
จะปล่อยมันตกพื้นไม่พอยังจะเอาไฟไปเผามันอีก
ยึดของไอ้เจเลย ยึดของไอ้เจแล้ว กูลงหมดเลย
เอาโอ้ยหิว อุ้ยกวางดิบอีกแล้วเกือบกินแล้ว
ควาย ไอ้เหี้ย
ไม่นั่งกับเราแล้วเหรอ
กูอยู่บนบ้านก็ได้ไม่ได้คุยกับมึงละงอน
ขอ
เก็บนอนกับหัวกับหางไปทั่วแล้ว เฮ้ย
โอ้ยร้อนร้อนตีนจมไฟโอ้ย
กว่าจะอยู่มันคือไม่คือสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยไม่นะ
กูจะเอาโทรศัพท์ชาร์จแบต
ไม่ <laughs> มาเป็นนักข่าวอีก ไม่ ยังจะเล่นอีกเออมึงเอาจริงดิเจ้า
ไอ้เหี้ยแล้วทีนี้ปิ๊กกูหาย ชิบหายละ แย่แล้วปิ๊กกูหายอ๋อเจอละ
อุ้ย
ตกใจคิดว่าปิ๊กกูหาย
ฟังกูนะเจ้า ตอนนี้มึงอยู่กับพวกกูเหมือนเดิมแล้ว
เออเก้าอี้กูหายหมดเลย
จะเอาไอ้ไอ้ไอ้นี่ด้วย
มาเอาเก้าอี้คืนแล้วอ่ะ มึงเลิกห้อยตัวโอ้โห มึงบ้ากันหรือเปล่าเนี่ย โอ้
ตัวอะไรทีบัวขาวเหี้ย อ่ะคือนั่นคือ นี่มันแค่บ้านแล้วหลังนึงอะ
เข้ามาในบ้านเราแล้วเว้ย
มึงอยากลงไปหาเวนโก้เปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาไม้ออกให้
เดี๋ยวมึงลองเปิด ถามตรงๆเป็นที่อะไร แค้นอะไรวะ
ไม่แค้น
แค่นี้หากูเตี้ย
ไม่ไม่แค้น
มึงบูลลี่ตัวเอง อืมไม่
สยองขวัญ
เอาหนัก
เฮ้ย เฮ้ย กูตกมาไหนเนี่ย ยิงทิ้งให้หมดเลย
ปรับระดับเพชรดี
มาดิ
ของวี อบอุ่นพอแล้ว
ตัวเฮียอะไรนะตัวเฮียอะไรนะอ่า
เป้พอแล้วกูอุ่นพอแล้วไม่ต้องแล้ว อุ่นจนร้อนแล้วเนี่ย
ตายยังวะ
ไม่เป็นไรกูกูกูรัก
ขอให้เปิดระบายอากาศออกข้างนอกได้ไหมเนี่ย โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย
เหนื่อย
บ้าเอ้ย
อืม
อุ้ยอะไรหลังมึงอะ อะไรหลังมึงอะ เวนติโก้ผลักกูลงอะ
ไปแล้วไอ้สัตว์ไม่เล่นพวกมึงอ่ะ
อ้าว เหี้ยเกิน
ไอ้เจ้า
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
คุยเล่นก่อนก็ได้เหี้ย
เล่นที่อะไรไม่เล่นเราแบตจะหมดไม่เอาแล้ว หิวข้าว
บ้านฤาษีบ้านฤาษี ไอ้เหี้ยเจ้าก็นอนตายอยู่บนนั้นเลยโอ้ยโน เราทำเขาเสียใจเราเอาไงดีต่อเปะ จะอัดต่อเลยใช่ไหมให้จบเลยใช่ไหม
ลองเอาชีวิตรอดให้จงได้ แม้เอ่อ บักคนรวยคนนึงมันจะออกไปก็เถอะ
อืม
เจ้าสัวออกไปแล้วเราควรเอาชีวิตรอดยังไง
ไม่รู้ดิ
ไล่ฆ่ากวางแล้วอยู่เหมือนเดิม
อืม
ไม่กลัวหากลัวหิวอะไรทั้งนั้น
เห็นด้วย
หาเนื้ออย่างเดียว
ว่าเลยร้อนร้อนจริงด้วย เวลาร้อนเกมนี้โดน damage ไหมเนี่ย
เอื้อ
ทำไมกูต้องจ้องดากแมวด้วยวะ อย่าบอกนะว่าหัวมึงอะใช่ไหมหันหัวดิ มันเป็นแมวใช่ไหมหัวมึงอะ มันคือส่วนไหนวะ
เฮ้ยอย่าเข้ามาข้างหลังอย่างนี้สิมันเสียวนะ
กูกลัวว่ะ เขี่ยเอ้ย
ผมขอกระดี่ปีนะครับผม
โอเคครับ เต็มที่กูมีเนื้อกวางมันสิบละ
ขอบเลย ชีวิตรอดวันนี้เราชิวๆครับ ไม่รีบไม่รีบ
ใช่ เราชิวๆแล้วเรามีประสบการณ์
วางขี้แค้นครับวางขี้แค้น
ใช่ใช่ความขี้แค้นก็เพิ่งฆ่าไปเนี่ย
ผมรู้สึกว่าไมค์ที่มันเอ่อ
เกิดอะไรขึ้น
มันช็อตนิดหน่อย
ช็อตนิดหน่อย เดี๋ยวไปหาวิธี
มันแบบเสียงมันสั่น
เดี๋ยวไปหาวิธีปิดเอา ไป บ้าน บ้านทะลุแล้วเนี่ย เฮ้ย ใครมา โอ
บิดามารดา
้ โอ้ย นก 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 นกบนฟ้า
พี่ชายครับ
บ้าน
เออยิงให้หน่อย
ทำไมบ้านเราสั่นวะ
ยิงช่วยกันหน่อยสิครับ
เอ้า เอ้ย เอ้ย ตายยังวะน่ะ
พี่ชายช่วยด้วย
ช่วยอยู่ครับ ว้าว
หน้าตาผมเริ่มมัวหมองแล้วครับ
เดี๋ยวช่วยอยู่ครับ
พี่ชายครับลงนกนกเจ้าขุนทองอยู่ข้างหลังครับ
อุ้ยตีตีแรงเกินแรงแรงแรง อย่าอย่ามายุ่งกูอย่าไม่
อุ๊บ พุท
ช่วยอยู่
พี่ชายครับ ข้างหลังครับ
จะตายแล้ว ผมช่วยแล้ว ผมจะตาย โอ้ ผมแตก อู้ตาย
ผมไม่มียาครับ
ช่างแม่งเราขึ้นไปรอดชีวิตซะ
ขึ้นไม่ได้
ทำไมกูมองคอตัวเองวะเนี่ย โอ้ ไม่ เรากำลังจะจบชีวิตกัน เพราะเราแทะบ้านเล่น ผมจะตายแล้ว มันเริ่มซาแล้วพี่ มัน
เนื้อกูหายหมดเลย
มันเริ่มซาแล้ว ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs>
ไม่
อ่า
ไม่ ทำไม
กูแตก
บังอาจไอ้นกเวน ไม่นะ
อ่า ผมตายผมออก
ผมลงไปเลยได้ไหมเนี่ย
ผมจะกลับเข้าไปดูยังไงครับเนี่ย
ขออนุญาตลงเลยนะ
ผมเผลอกดออกไปแล้วอ่ะ
ลาก่อน
เออผมตาย
จบคลิปด้วยการแพ้
จบคลิปด้วยการแพ้
กลับกลับมาหน้าดิ
แต่แต่พี่ยังไม่ตายไม่ใช่เหรอครับ
กลับกลับมาหน้าดิดิดิของแล้วคุณไปต่อ
พี่ยังต่อได้อยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ฮะ ช่างแม่ง
อ้าวช่างแม่ง จบอย่างนี้เลยอ่ะ คลิปหน้าเอาใหม่เหรอ
คลิปหน้าเอาใหม่
เดี๋ยวมานี่ก่อนครับ เริ่มสาม สุดท้ายเหลือสอง เอิมเราจะปิดคลิปยังไงดีครับ
กลับมาหน้า Discord ครับ
กลับมาหน้า Discord
เรา ที่สามตอนนี้เราเหลือสองครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เราเหลือสอง
ตายหากันหมด เราจริง คลิปหน้าเอาใหม่
อ่า
ก่อน คนดูกระปู
ถูกต้องแล้วครับ
กด แล้วกดไลค์ ลาก่อน
อ้าว ออกไปเลย คืองี้ครับคุณดู กดไลค์ subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือน ถ้าไม่ชอบกด dislike จะทำหาอะไรก็ทำไปเถอะครับ ขอแค่กดพอ เอ้ย อย่าเพิ่งกดออกแอปนะเว้ย ยังมีคลิปอื่นให้ดู ไม่ต้องดูก็ได้ แต่ช่วยเถอะ dislike ก็ยังดี จบ แม่งเอ้ยตัดสายแม่ง ปิดโง่ๆเหมือนเดิม